สวัสดีครับชาวมายองเซ็นเตอร์ วันนี้มีสินค้ามาใหม่เป็นตู้เชื่อมขนาดมินิสำหรับงาน DIY นะครับ เป็นตู้เชื่อม KENDE โมเดล TOP 275 NK KENDE ตัวนี้เป็นขนาดกระทัดรัดลูกค้าถามบ่อยว่ามีมาไหมตู้เชื่อมขนาดเล็ก วันนี้มาแล้วนะครับที่มายองเซ็นเตอร์นะครับเป็นตู้เชื่อม KENDE TOP 275 NK ให้กระแสไฟเชื่อมเต็ม 20-140 แอมป์นะครับ ใช้กระลวดเชื่อมขนาด 1.6 ถึง 3.2 มิลลิเมตร เชื่อมเหล็กเชื่อมสแตนเลสได้หมดนะครับ งานเชื่อมเม็ดสวยละเอียดเหมาะสำหรับงานที่เชื่อมบนหลังคานะครับแบกขึ้นไปได้ งานเชื่อมที่ต้องการความเนียบสวยงาม แนะนำเลยนะครับตัว KENDE TOP 275 NK เป็นตู้เชื่อมรายแรกรายเดียวในประเทศไทยนะครับที่แอมป์เต็ม น้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกใช้ร่วมกับเครื่องปั่นไฟได้นะครับราคาเต็ม 2,950 บาทที่มายองเซ็นเตอร์ไม่ขายนะครับขายแค่ 1,990 บาทเท่านั้นมีอยู่แค่ 10 เครื่องเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อที่มายองเซ็นเตอร์ได้เลย KENDE TOP 275 NK เป็นตู้เชื่อม INVERTER นะระบบ IGBT ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบามากนะครับยกมือเดียวได้ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายกระแสไฟเชื่อมคงที่ทำให้งานเชื่อมออกมาสวยงามนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคีมจับพร้อมสายคีมจับสายดิน 80 เซนหน้ากากเชื่อมและแปรงเคาะเสลดนะครับ ตู้เชื่อม KENDE TOP 275 NK สามารถใช้สายเชื่อมนะครับเพิ่มเติมได้ยาว 100 เมตร ลวดเชื่อมใช้ขนาด 2.6 มิลลิเมตรยังสามารถทำงานต่อเนื่องได้โดยที่เครื่องไม่ได้รับความเสียหายหนัก ด้วยเทคโนโลยีใหม่ตู้เชื่อม KENDE IGBT กินไฟน้อยนะครับ และดึงโหลดจากเครื่องปั่นไฟน้อยสามารถใช้กับลูก เครื่องปั่นไฟต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Ford Jupiter Kanto ขนาด 5 กิโลวัตต์ขึ้นไปได้เลย สนใจ KENDE TOP 275 NK ที่มายองเซ็นเตอร์มีแค่ 10 เครื่องนะครับ 1,990 บาทติดต่อที่มายองเซ็นเตอร์หรือ inbox ด้านล่างมีบริการ ส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางครับผม KENDE TOP 275 NK ติดต่อได้เลย